สวัสดีเจ้าในช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาเนอะเจ้า วันนี้ก็จะมา ดูขี้งัวนะเจ้า จะเนี่ยฟัง มาตี้ คอกงัว จะมาเอาขี้งัวไปใส่ต้นผลไม้นะเจ้า ก็เฟิร์นก็จะถ่ายให้พออันนี้เป็นฟางอัดนะเจ้า จะเอาให้วัว ให้วัวกิน กับ ต้น เนี่ย ต้นหญ้าลูซี่ที่มันใหญ่แล้วนะเนี่ย จะไปให้วัวกินนะเจ้า นี่ นี่คอกวัว นี่เจ้า พุ่นจะเป็นขี้วัวแห้งนะเจ้า เขากำลังจะตักกันอยู่ นี่เฟิร์นก็ ที่แรกเฟิร์นจะมาตักเองอะ เขาหันเฟิร์นถ่ายวิดีโออยู่ <laughs> เขาก็เลยเอา ไปตักนะเจ้า เนี่ยเจ้า ก็อยู่ด้วยช่วยกันนะเจ้า เนี่ยวัววัววัวตัวใหญ่ วัวนี่จะเป็นวัวของพันธุ์เกษตรนะเจ้า ของเกษตรของหลวง นะเจ้า เนี่ย ก็ลมพัดข้างล่างก็จะเป็นสวนนะเจ้า ก็จะมีไก่ตัวมีอย่างตัวนะเจ้า <laughs> นี่ พันขี้งัวตรงนี้ก็จะเอาไปใส่ต้นผลไม้ เป็นผักเป็นพืชผักอะไรอย่างเนี้ยเจ้า ก็จะใส่ได้หมดนะเจ้า เพราะว่ามันเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยธรรมชาติ ใส่ผักใส่อย่างก็ได้ พุ่นนะเจ้า เขากำลังจะตัก เขาตักให้เฟิร์นนะ ปกติเฟิร์นก็จะมาตักเอาเอง พอดีวันนี้เขาหันเฟิร์นมาวาง กำลังถ่ายรูปอยู่ <laughs> เปิ้นก็เลยตักให้นะเจ้า <laughs> พุ่นนะเจ้า งัวกำลังตัวใหญ่ มีหกตัวนะเจ้า อันนี้บ่ให้พอยังอ่ะ ให้พอกงัว เอาแปลกๆทาง นี่ก็จะเป็นสวนลำไยนะเจ้า นี่ขี้งัวแห้ง มันจะตัก เสร็จแล้วก็แม่ ได้ละ ได้ละสองถุง เจ้า เจ้า น้อยมาเอาแหม เดี๋ยวเทวมาเอาแหม อันคลิปนี้เฟิร์นก็จบตัวอีนะเจ้า ขอบคุณเจ้าที่รับชม ช่องสาวเฟิร์นคนพะเยา ก็จะได้ก็ขอให้ กดติดตามช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า